อันหนึ่งเรื่องวุ่นวายของพรรคพลังประชารัฐ นะคะ แต่ไอ้เรื่องวุ่นวายของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มันมีอันหนึ่งนะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นก็คือลายหลุดที่คุณสามารถโผล่มา คือต้องบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้อยู่ใน ในหน้าข่าวมานานละ ก็คือจะมีแค่ ไม่ไม่ใช่เป็นพรรคอะเป็นบุคคลก็คือผู้กอง ก็คือไปแก้ปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำอยู่อันนี้ก็จะมีข่าวแต่เป็นข่าวปลาหมอไม่ใช่ข่าวพรรคแต่อันนี้เป็นข่าวพรรคค่ะ ข่าวพรรคนะคะ แต่ว่าลายหลุดที่คุณสามารถเปิดเผยออกมาคืออันนี้ ผมมีดีลหารือครับ จากพรรคตุ๊ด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 มีสสสิบสี่คนอยู่ใน control เดี๋ยวจะเปิดต่อสายให้คุยกับท่านตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดครับสสชื่ออะไรฉันรู้เลย จำนวนพรรคที่มันมีสสสิบสี่คนแล้วพร้อมย้ายอะ ยังไงคุณนา ยังไง สิบสี่คนพร้อมย้าย พรรคไหน พิมพ์มาสิ ฉันรู้ว่าพวกเธอรู้ ฉันก็รู้ แต่มันไม่ใช่ก้าวไกล เนี่ย คือถ้าแกะดูตรงนี้เธอดูตรงนี้ ตรงนี้ เหมือนยอยักษ์เลยไหม เนี่ยข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย อืม ยังไง เม้นดิ เม้นเซ